ด้านหลังว่ะเพื่อนเห็นปะ
ก็นั่นแหละดิ เออดิ ยังไงก็ต้องมีคนข้างในช่วยอ่ะ เฮ้ย เวรกรรม
Got a juggernaut here, looking for a fight.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสัตว์ซอมบี้เกือบโดน
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
Let's make this mag count, kiddos.
อืม แม่งเอ้ย เอาตายปะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ล้างแหลกเปล่า นึกว่าจะล้าง แหลก
There goes my last shot.
กระสุนหมดแล้วเวรกรรม โดนปะน่ะ ตายหาปะ
ซอมบี้พวกนี้แม่งก็ ไม่ไม่ไหวแล้วโว้ยระเบิดแม่งเลย
โอ้ เอ้าเวน เฮ้ย มันล้มแล้ว
I have to rest.
อือหือกระสุนแม่งหมดพอดีเลยกู เอ้ย อือหือ ไม่น็อกไม่น็อก
ไม้น็อก ไม้น็อกร้อยเปอร์
เจอ มันร้อยร้อยเปอร์เข้าไป
Good to see you. Let's get down to business.
โอ้โหพวกคุณหมอดีกว่าขายยาเยอะเลย
Sure.
เนี่ยมารับเฟลเป็น
ยายาสี่ห่อ
แค่มารับเฟลยังยังเจอ Juggernaut อ่ะคิดดูเหอะ
<laughs>
ต้องการนะเหล็กต้องเอาเหล็กให้เขา แต่กูไม่ให้
Okay, your call.
ไปซะ
ต้องยิงมัน ต้องยิงมันอ่ะ ไม่ต้องนะ
ต้องกูไม่ให้
มันมัน มันไปแล้ว มันหนีไปแล้ว
Okay.
ไปใช่กูไม่ให้มันไงมันเลยน้อยใจกู
เออ ไป
Well, we sure did blow those folks off, didn't we?
ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> พวกหมอ พวกหมอหมอ
หมอทั้งหลายเลย
ตรงไหนต่อ
มันจะมี
quest เนี่ย ใช่ปะ
เวทอยู่ตรงเนี้ย
เออ ใกล้ๆอ่ะ ถ้ามันยิงเรา เราเอามีดไล่ฟันไปนะ บ้านหลังนั้นนะ
เออก็โดนมันยิงตาย
เฮ้ย ไม่ตายหรอก กิ้งหลบอย่างเดียวเพื่อน กิ้งอ่ะ สายกิ้งอ่ะ เคยนะ แต่ก่อนอื่นเลย
โดนไหนจริงแต่ก่อนอื่น
ซอมบี้ ข้างหลังอ่ะ
เคลียร์ด้านหลังก่อน
Finished.
โคตรเยอะ
I believe some thank yous are in order.
มานี่ พวกซอมบี้ทั้งหลาย
เออหลงไปสิ
อือ
หมุนน่ะ
อืม
สายหมุนน่ะชอบว่าสายหมุน
อืม อืม แค่หมุนตัดขาได้เลยว่ะ กระบองอ่ะ เห็นไหม โคตรเท่อะ ดูดิ เอา เอาลงไปแล้วดีกว่า
ไม้น็อกไวเปอร์ว่ะ
เรียบร้อย ไปไปดู
Yo! Hey, yo.
ว่ามันมีอะไรบ้างวะ
You got something for me?
Cool.
มียาขายหนึ่งกระสอบ
Sounds good.
Yeah, I just fucked up real bad.
ต้องการเอ่อยาว่ะแต่กูไม่ให้
We're feeling pretty unwelcome around here, so we're just gonna move on.
ยากระสอบเหรอ มัน มียาขายอยู่นะ
Take care, I guess.
ไม่ให้อ่ะ
เหรอ
เออ
ปฏิเสธไปแล้วเหรอ
ถึงนี้กูก็ไม่ให้อยู่ดีไปแล้ว
Wow,
อ๋อมันวิ่งไปแล้ว วะ
not really anything special.
กูไล่ไปแล้ว
เออ ไม่บวกเลย อืม ตบมันได้บอกว่าวะ <laughs> แล้วมึงอยู่ใกล้บ้านโจรซะด้วยนะ มึงจะด้องปะเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
น่าอยู่ห่างจากโจรอยู่อ่ะ
ตอนหน้ายิงไม่ถึง
อืมสักพักวิ่งมาเอาไม้กระบองมาตีได้เฉยเลย <laughs> หรือมันหลังเดียวกันวะ
โหช่วยมัน
โคตรเยอะ
Thanks for tracking me down.
โอเค
Enjoy peace eternal, asshole.
เคลียร์ เพื่อนไปไหนวะ
Hey there.
So, what do we got today?
Why not?
มีซอมบี้มา
How's it going?
Hey there, business partner.
มันมีปืนขายด้วยวะ
Okay.
เอ็ม สี่ วะ
There's too many infestations out there.
แล้วก็ระเบิด
It's out of control.
มันให้กูไปทำลาย infestation ใช่ด้วย
ใช่อ่ะ
How's it going?
ใช่ตรงนั้น อ่ะ
Hey there, business partner.
บ้านโจรเหรอ
กูจะไป
Sure.
ไม่ทำลายดงซอมบี้ตรงนั้นเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เออเออบ้านเหลืองอะเหรอ
ใช่แต่กูจะไม่ทำ
What do you need?
เอาไม่ทำก็คไล่ออกไปเลย
ใช่
<laughs>
กูจะไม่ทำแต่ปัญหาคือกูจะ cancel quest มันยังไง
แคนเซิลไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ก็ต้องอย่างเดียวคือต้องปล่อยอ่ะ
ใช่ปล่อย
ปล่อยจนกว่า
ลองวิธีลองวิธีนี้ไหมเดี๋ยวกูออกแป๊บหนึ่ง
เออ
จะเข้าใหม่
ไหนถ้ามันจะยิงมึงใช่ไหม เดี๋ยวกู standby ให้อยู่ใกล้เลยวะ เอาไอ้เหี้ยทำไมเป็นกันนะ
รถเต็มอ่ะเพื่อน
ขับไปขับไปเลย ไม่ไกลละ ปล่อยปล่อยอยู่เฉยปล่อยอยู่เฉยอยู่เฉย
เริ่มมาแล้ว
ให้เต้ถึงแล้วบอกกูนะอุ้ย
Take that, you feral fuck.
ถึงแล้วบอกกูด้วยนะ
ไปวะ
เอ้า
ฮะ
ทำไมไม่ล็อกหัวให้วะ
ทำไมวะ
เออถึงแล้วบอก
That's the place.
เดี๋ยวกูจะ กดโอ ถึงแล้วใช่ปะ
ถึงละถึงละ
ไอ้ปอกดโออะ
เออเออ ใช้สูตร
อ๋อ stuck stuck เอาใช่ปะ
อืม
สูตรวาร์ป สูตรวาร์ป
เอ
โอเค เขาทำอะไรวะ
เย้
เยดโด let's get you home
ขอเข้าบ้านนะ
เอ่อให้มันกลับบ้านไปซะ แล้วก็อย่าที่อย่าไปตีบ้านซอมบี้เลย I sorry but uh take you home right now ฉันขอโทษ
ขอโทษมันนะ
เลลี่ เป็นห่วงคุณที่บ้านอะไรเนี่ย
เคลียร์บันโจรทั้งนั้นเลย
Got anything good?
Okay.
เอ่อ let you home โอเค
That's too bad.
มันเป็นไง
See you.
กูบอกว่าทำให้ไม่ได้จริง
I'm kind of amazed by how much we've already accomplished.
อะไร มันจะยกมือบ๊ายบายมึงแล้วอ่ะ
ๆนี่ไม่บ่ายมันเข้าบ้านมันบ้านมันอยู่ตรงนั้นมันจะย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยเว้ยเนี่ยตรงปั๊มเว้ยแต่กูบอกว่าอย่าเลยมันอันตราย
นะ อะไร
ใช่อ่า ว่ากูจะจะดองบ้านเหลืองไงจะให้บ้านเหลืองมันแบบพุดพุดเยอะๆไง
เออ <laughs> ให้เยอะๆหน่อย
เออ
เอาวะ
ไม่โหดหรอกบ้านเหลืองอะเตียวเตียวเตียวแป๊บเดียว อ้าวหลุด
เอา
เอา
เลย
ตีโจรนะ
เออไปโจร
เอาเรื่องวะ
เอา เอาปืนยิงเว้ยมันมัน
ได้ได้ ดูดูดูตัวมันด้วยนะตัวไหนแบบมันมีปืนเราก็ยิงตัวที่มีปืนตัวไหนไม่ปืนเราบวกนะเข้าไปฟัน เราไม่รู้ว่าตัวนี้มันมีปืน กี่ตัว
ซอมบี้ก่อน
โอเคเคลียร์ก่อนมันตามตูดมา อึ๊บ ดูดิ
เนาะ
กดสองได้ป่ะ เอ้ยแป๊บนึง
กูลืมไปว่ากู mark ฟ้านี่หว่าไอ้สัสตาม mark มึงมาเฉย
ซอมบี้มันเข้าไปในบ้านแล้วน่ะ
บี้เข้าบ้านมันนั่นน่ะ
เออ ลองเข้าไปดู
ไปลุยบุกบุกบุก
มันกระตุกกระตุกวะ
ไอ้ตัวนั้นมันมีเห็นป่ะดูสองสอง
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยจัก
ไม่น่าอยู่แล้วเพื่อน
มันเกิดขึ้นมาได้ไงวะตรงนี้เลยอ่ะ
งานเข้าแล้วเพื่อนทั้งคนทั้งซอมบี้เลยมึงงาน
มันมีปืนมันมีปืนด้วย
บอกแล้วกูจะกูต้องไปเอานี่มาก่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน เก็บคนเลยป่ะ คนล้มคนล้มหนึ่ง
ลองจักรน็อตเอ
ตายหนึ่ง
อีกตัวไหนวะ
อยู่ข้างนอกโอ้ยทำไมกูกระตุกจังวะเนี่ย
โอ้จังจังสองตัวเลยวะ มันกำลังเอ้ยอย่ายิงมันอย่าอ่าตายแล้วเหรอ กูจะดูดูมันโดนทุบอ่ะ
จังสามตัวระวังด้วย
โอ้ยทำไมกระตุกจังวะ
เออ อย่างนี้ละเพื่อนโหลดจังโหลดจัง ตายหนึ่ง
เดี๋ยวได้จังก็น็อตแล้ว
เออมัน
ข้างบนบ้านตัวหนึ่ง
All right, last mag in.
เออเออมันล้มอยู่เห็นอยู่
โอ้ยมาอีกสองตัวมาอีกตัวนึง
โอ้ยมันมีปืนด้วยนี่หว่า
มาอีกตัวนึงอะเพื่อน
เฮ้ยเจ้า โอเคนั่งตาย ละ
Truck looks empty. Let's go.
โอ้
เคลียร์จังก็น็อตตัวนี้อยู่อะ
<laughs>
ล้มล้มล้ม
โอเคสวย
โอ้เดี๋ยวกูไปจับ
เอาไปทานแล้วเฟี้ยงระเบิดเฮ้ยไม่ก่อน
ไม่ได้ว่ะ
Getting low on that.
กูโดนตบ
โอ้เฟี้ยงระเบิดแล้วโอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเฮ้ยซอมบี้มันรบกวน
No more of that.
โอ้สงสัยกูต้องรีเครื่องแล้ว
โอ้โห
หรือว่าบ้านเหลืองมึงเยอะวะ
ดองไว้บ้านเหลืองอะ
เออ มันยืนเฉยแล้ววะ ตายแล้วหนึ่งไงเหรอ
ไปเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเคลียร์ซอมบี้พวกนี้กัน อือหือแม่งคนตีที่ผ่านโอ้โหซอมบี้ อะไรกันนักหนาฮะ
เอาไอ้สัตว์
อะไรกันนักหนา
ฟันซอมบี้ตัวเล็กอยู่
หือนี่ไงเจอสายเวทเข้าไป <laughs> โอ้ยไอ้ซอมบี้เวนซอมบี้เวนทั้งหลาย นี่ไง
แล้วกูเอาบาเลตมาแล้วทำน็อตตายหาไปแล้ว
เบอร์กะโหลก เบอร์กะโหลกซอมบี้เล่น
เข้าใจป่ะบาเลตมามันมันง่ายไปอ่ะเพื่อนวะ
ออกได้ มันขึ้นไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้
อ่าขึ้นรถไม่ได้จริงเอ้ยเอาเฮียซอมบี้ ไม่อยากออกได้ปะล่ะ มีระเบิดไฟปะ
อืม
เผาอ่ะให้มันระเบิดอ่ะ ได้ปะ
ลองแล้วซ่อมเหรอ
เออ คุณไม่มีระเบิดไฟเลยเอาระเบิดไฟมั้ง
เออให้มันระเบิด
ไอ้ปอพกพกระเบิดไฟมาป่ะน่ะ
กูปาแล้วกูปาแล้ว
อ๋อ ให้มันระเบิดอะ แล้วก็จับซ่อมอะ ดูดิเออ
ได้ไหม
รถมันไม่พังวะ
รถมันไม่ขยับเลย
แป๊บนึงซอมบี้เพิ่งมาวะ
อ้าวไอ้เหี้ยไฟไหม้
ไฟมันยังไม่หายเหรอ
เนี่ยมันซ่อมไม่ได้บอกฟิปฟิปฟิปอย่างเดียวเลย
มึงมึง
ต้องชนแล้วล่ะ
อืม
ปกติมันจับซ่อมได้เลยมันบั๊กแน่เลยเนี่ยเออ
ได้ไหม ชนนะ
คนแรงขนาดนั้นเลยวะ
ไปชนจากด้านหลังว่ะ
<laughs> เออโอ้โห
ไม่ออกว่ะ
เออ
มันเป็นซอมบี้บานเลย
รถคันโปรดด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เฮียแล้วคันปล่อยกูโดนสัตว์
ออกได้ดิออกได้ดิ
เอาลองขับชนดิ
มึงมึง ได้ได้
โคตรลั่นเลยปืนกู
เมื่อกี้ขยับแล้วเนี่ย อืออือหือ อือ
หน่อยนึงหน่อยนึง ขับอีกชนอีก
โอเคซอมบี้ก่อนหลังรถอืม
เออ เออออกแล้วออกแล้ว
อือ อืออือ
เออสวย
โอเครถกลับลงเหมือนเดิมละ
เออไอ้ปอซ่อม
เดี๋ยวเอารถไปจอดข้างบนก่อน
เอาเกียร์ซอมบี้ก่อนซ่อมรถ
ซอมบี้บาเลยจะเป็ด
ที่ปอเขาลากมาไงฮะ
ลากมาทำไมวะ
ปืนเนี่ยกูเสียงดังเสียงดังเต็มเปี่ยม
ยิง จะยิงทำไมเนี่ยฮะเตลเลยมึงมีเตลเตลอยู่นั่งเตลเลย
ไม่ กูจะทำ quest
ไม่ไม่แต่กูจะซ่อมรถไงเข้าใจปะ
โอ้โห <laughs>
เข้าใจปะไอ้สัตว์
เว้ยน็อตจากน็อตมาสองตัวเพื่อน
ในน้ำในน้ำ จับกดน้ำเป็นไงโอ้โหมึงเอาจากจากน็อตมาด้วยเวนตะไล
สามตัว
อืม
เวน เอ้ย
Oh no, no way am I touching this
รถกูไป อีกไอ้เหี้ย
เวนจริงๆใคร
plate bullshit.
เอา Barrett มายิงมาเลยนะมึงอะไอ้สัตว์ว่างอะ
ก็ได้ ชิบหายเลยอันนึง
กูจะซ่อมรถไอ้สัตว์ซ่อมไม่ได้เนี่ย
โอเคซ่อมเลยครับ
เหี้ยมานี่แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูเคลียร์ตรงนี้หน่อยได้ปะกูจะซ่อมรถ
อยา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 ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้เจ
ลากมาได้เด็ก
เวเดอร์ตรงนี้อยู่ปลาเลยตรงนี้แดง
ยาวไอ้สัตว์งานนี้
ไอ้ที่ระเบิดไฟปลาลงน้ำด้าน เวรจริงๆ
ลงน้ำด้านนะ
อืม
หรือลากไว้ตรงนั้นอ่ะ
ไปมาสามตัว
โอเคโอเค ไอ้ปออยากมันเนี่ย <laughs> เวรจริงๆ โอเค
เอา Barrett แป๊บไอ้สัส
กูเนียนกูเนียนซับ
เหี้ยกูโดนทั้งเฟย์ทั้งอะไรมึงดูนี่เนี่ยไอ้เหี้ย
พอไปช่วยเต้ดิ
คนหางานมาไม่ช่วยกูเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเอาของแป๊บ
โอ้โหชิบหายตก
ไอ้เจโดนทุบเจโดนทุบออกมา
แป๊บนึงนึง ไหนเฟยวะ โอเคเฟยตาย
Take that, you feral fuck.
Time to reload.
โอ้มาเยอะขนาดนี้วะ เยอะจัดเลยอ่ะอุ้ยเฟยตัวหนึ่ง
อยู่ไหนวะ
อืมตายแล้วเฟย
เจตายหมดแล้วเหลือตัวเดียวเมื่อกี้นะ
ยิงตายไปแล้ว
เดี๋ยวลากให้มันมารวมกันดิ
อื้อหือแม่งทุบกูไอ้สัตว์
โอ้โห
เฮ้ยไม่ต้องพึ่ง Barrett ก็ได้ไอ้สัตว์
เย็ดแค่โคตรโหด โคตรโหด โอเคกูซ่อมรถละ
เอาปืนระเบิดแม่งไอ้เหี้ยไม่ต้อง Barrett หรอก
<laughs>
กระสุนโคตรแพงอ่ะ สามนัดสี่ร้อยไอ้เหี้ย
เออ เสร็จแล้วน้ำมันเต็มถังเลยเว้ยรถมึง เติมเพิ่งแสดงว่าเพิ่งเติมน้ำมันไว้เนี่ย
เย่ ใช่เหี้ยแล้วกูก็ขับล้ม
เอามันตายหมดแล้วเหรอ ตายหมดแล้วเหรอ
เรียบร้อย เฮ้ยอันนี้มัน
ซ่อมก็ซ่อมไม่ได้ไอ้เหี้ย
รถกระบะคันเก่ามึงไอ้นี่ปะ มันมีของบ้านหลังรถอะ
ฮะ
คันแดงอะ
ไม่รู้ว่ะไม่รู้ไม่มีมั้งกูเช็คแล้ว
เราทิ้งกันไว้นะ
เออไม่มีของอะไรเลย
กู
อ๋อ
เอาเก็บเสียงไปก็ได้วะ
บ้านหลังเก่าโอ้บ้านบ้านเต้รถคันนี้รถเยอะด้วยแถวนี้
บ้านหลังเก่ากู
เนี่ย บ้านเก่ามึงอะ อือ อือ อืม ซอมบี้เหรอ กดกระบาลหนึ่งทีมาวะ มันจะมี
เออไอสัตว์เอากล่องซ่อมซ่อมให้กูด้วยไอสัตว์
<laughs> มันระเบิดแล้วเหรอ ยังนี่หว่า นี่ต้องเคลียร์ซอมบี้วะมันบานเลยวะ อุ้ยเหี้ยเวน เวนจริงๆ
Nothing here. Let's hope the next one's a winner.
โอ้ โอเคตายหนึ่ง ไอตัวนึงมีอาวุธปะ กระทืบมันไม่มีอาวุธเว้ย
มึงฟันฟันฟัน
ไม่ทันแล้ว
ฟันดีกว่ามันกว่าเยอะ
เออนี่มาแล้ว อือ อือ เร็วเร็วเร็ว มันจะตั้งตัวได้แล้วมันควักปืนแล้วมันจะโหลดกระสุนด้วยอือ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 
Stay down, motherfucker!
<laughs> ตายยังไงก็ตายอ่ะโดนกระทุบตายอ่ะ <laughs> ตาย นี่อย่าดูเต้รอไม่เป็นซอมบี้ก่อนนะนึงเดี๋ยวเพิ่งยิงนะ อย่างเงี้ย <laughs> เอา เรียบร้อย ไป ไปตรงไหนต่อ
ไปเอาโพสต์ก่อนก็ได้เอาของซ่อมไม่อยู่นี่
ได้เลย ดูนะใครวะ
ไอ้ไฮเทรดเดอร์
คน อ๋อ มันไม่อยู่ที่นี่
หมายถึง
โอ้โหซอมบี้บานเลย
ก็มี skill ดี
อืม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 
ๆไม่ใช่
อืม
เอ้าซอมบี้
โอ้ยปอ
อืม
ล่องหนอีก
ไอสัตว์ skill skill พิเศษธรรมดาไม่มีอะไรมาก
อืมขอดูหน่อย
ไม่มี skill
I was hoping for something else.
เตะต่อยฮะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อเอาทำไมที่บ้านมีครบเซตกันหมดเลยนะ
อืม
เอองั้นงั้นก็ รู้ของกันเผื่อได้ปงได้ปืน เต้ไม่
skill ดาวนี่หว่า
เต้ไม่หาของเผื่อได้ปืนดีๆนะที่เนี่ยเป็นค่ายแคมป์ทหารเนี่ย
เนี่ยหาอยู่นะ
ลอง skill ก็ดีนะเว้ย
แอร์วันวันมากระบอง
skill ช็อป
เด็ดด
skill ช้อปปิ้ง
เอาเรื่อง ไอ้เต้ไอ้เวนไอ้เวน
มันจะบวกแล้วไหนเพื่อนมันบวกแล้วน่ะ
ไอ้ยังไม่บอกกูวะ <laughs> มึงหลอกกูวะเนี่ย
กูได้ยินกูได้ยินเสียงมันอยู่
<laughs>
ไอ้เวนไม่บอกกูเลยค่ะเอ้ย พูดจริงๆ
กูจะให้มันยิงกูจะให้มันยิงไอ้ปอไอ้สัตว์แต่กูจะยิงมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดีกูหันไปดูแผนที่
กูได้ยินเสียงแม่งอยู่สัส
I'm so tired.
เอ้ยกูบวกกับมันอยู่ข้างนอกเนี่ยใช้มีดบวกกับมันอยู่
เอ้ยมันมันมันเติมยาไว้เติมเลือด ตายหาแล้วตัวหนึ่ง มึงบวกกับมันอยู่เหรอ
เออกูใช้มีดบวกกับมันอยู่
เอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน กูเจ็บ
เอาแล้วเพื่อนกูยืนดูเพื่อน
เจ็บหนักเจ็บจัดเลยว่ะ
อืมอืมอืม
บาดเจ็บหนักเลยใช่ไหม
เออดิเวน เวนจริงๆ เออตายจนได้ใครยิงวะน่ะ
อ้าวใครยิงวะ
ไอปอยิง ไอปอยิง
โอ้กูจะบวกข้างหน่อยปอยิงเฉย
เก็บ skill เก็บ skill
เก็บเลยเพื่อนที่เหลือเก็บเลย กูยิงไม่ได้ปืนลั่นว่ะ
I like this place.
อืม
I can use this.
กูมาเต็มเลยซอมบี้
ว่ากูยืนเฉยๆว่ามันตะโกนอะไรไว้แม่ง นัดเดียวเท่านั้นแหละเต็มที่หน้าดีนะห้อยพาร์ทดีไม่ตาย
กู กูได้ยินเสียงแม่งอารมณ์เสีย
มึงดูสภาพกูยังกับหมาเลยแค่
ทำร้ายเพื่อนนะ
ดีนะไม่ตาย ดีนะห้อยอาจารย์คงไว้ที่คอ
เชดโดใจคง
คง
คงจะตะลวย
เมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันยิงโดนพระนั่นน่ะไม่งั้นกูล่วงไปแล้วนะ
คงจะตะลวย
ถ้าไม่ได้พระนี่คือแบบ เราไปหลับแล้ว
เฮ้ยไอ้กาแฟนี่มันต้องค้าตรง ค้าที่ร้านกาแฟอย่างเดียวเลยเหรอ ต้องมีร้านกาแฟก่อนเหรอ
ใช่
เอสเปรสโซ่อะ ใช่ปะ
ใช่ ใช่
โอเค
เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
อืม
เติมน้ำมันยังไงไอ้สัตว์ มาเติมมานี่
บ้านอะไรอ่ะบ้านเหลืองเหรอ
กูไม่รู้มันไป quest มาให้ทำก็ต้องทำอ่ะเพื่อน ช่วยคน
อ๋อมันช่วยคนช่วยคนไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเหลือง
It is really good to see you.
อืม
เอ้า
อืม
ซอมบี้ล่องหน
เอาวะ
What's up?
We're open to a swap if you are.
Okay.
เฮ้ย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 
ซอมบี้ล่องหน
Hey there.
เฮ้ยคือจะคุย
We're open to a swap if you are.
อ๋อนึกว่ามันขายอะไรขายปืน
ไม่ได้แต่น็อตไว้เฮียฟาร์มบ้านมึงเนี่ย
ต่อยตีเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ไม่อยากเข้าบ้านเหลืองเลยเหี้ยบ้านเหลืองเฉย
อ้าว โอ้ รถมันโคตรดีเลยวะ
จอดจอดจอด
รถมันติดไฟด้วยอ่ะ โคตรชอบอ่ะ
เออ ติดในปั๊บเฮีย
อืม
ลงดิสัตว์อยู่ไหมเหี้ย
อือเวนตะไลจริงๆ
I'm exhausted.
เกือบด้อง อืม
<laughs> เอากล่องซ่อมมาไหมเนี่ยเฮีย
แม่งเอ้ย
นะมีกล่องซ่อมป่ะ
เวนจริง
มีมั้งดู ก่อนให้รถ
Hey there.
เออไม่มี
You have anything you want to trade?
สัตว์
<laughs>
เปิดเอาโพส
มีแต่น้ำมัน
เรียบร้อย
ชาร์จกล่องซ่อมเอาออกมา
เนี่ยอาหาร
มึงจะเอาเปิดยังไง เอ็น พี ซี อยู่ไอสัตว์
รู้เรื่อง
ใกล้ๆนี่ไง
เอาแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
กูไปฟาร์มแบบ
ก็ดีอยู่นี่ ทำไมไม่กลับ
เอ้ยมัน
ทำไมไม่กลับบ้านไอเวน
เฮ้ย เออมาตั้งแคมป์มันอยู่คนเดียวเฮ้ยเฟโรสองตัวปะ มึงจะให้มันสตันเหรอ
That's how it's done.
ฮะ
ลองสตันปะล่ะเนี่ยรอรอบอทตีให้มันสตันอ่ะ
เออเอ้าเฮ้ยไอเวนมันยิงว่ะ
เอา นี่ยิง แม่นจัด
Undead, on the approach.
โอ้โหอาวุธมันครบมือเลยว่ะ
อ้าวน้ำหมด
เฮ้ย อีลิก
น้ำหมดจะลืมกดน้
อ๋อ
เอ้า <laughs> มันยกมือไว้บ่ายแล้วมันวิ่งไปแล้ว
ใช่ quest นั้นมันไม่ผ่านไง
ำน้ำหมดจะลืมกดน้ำนะเพื่อน
หมดอีกไอสัตว์
<laughs>
ก็เป็นงี้ประจำเลย
มา
ไปยิงมัน
ดูดิ
ไปดิ
มันแบบ
ส่งไปปอยฟันดิปอยฟันดิ
มันมีสองคนเองเหรอสามคน
ปอยเข้าไปฟันดิ
เฮ้ยมีปืนด้วย มีทหารด้วยนะ ออกมาแล้วอุ้ยหูจังหวะพอดีกันเลยอ่ะ อือหือมันหันไปยิงเต็มกระบาลเลยอ่ะ
อืม มีทหาร มีทหารด้วย
เจ็ดแค่
มึงโดนอีกแล้วเหรอเจ
เออมันยิงพร้อมกันไงยิงพร้อมกับมัน
เจโดนอีกแล้ว
เออกระบาลแทบแตก ดีตั้งแต่หมวกกันน็อก
อ๋อ เกี่ยวปะวะ
เหี้ยเป๋าหกไอตัวนี้ไม่มีปืนเลยสัตว์
เป็นยิมกระบอง ไอ้นี่มันแต่งตัวเหมือนเหมือนตัวเดเบตเลยมึงดูดิแต่
เอเด เด็กตัวมึงไอสัตว์ว่าแล้วแม่นจั
อืม
Okay, that was way too loud.
ง
กูก็มี
นี่ไง
โหถ้ามันรับ
กูเล่นอยู่ดีๆก็มี quest Daybreak
รับชุดนี้เข้า บ้านเป็นไงเต้
Where should I put this? No room for that.
ไหน
เนี่ยได้ตัวเบเบตเข้าบ้านเนี่ย
เรื่องบ้านหามันเป็นอลิ
เออไม่ได้นี่หว่าเป็นอดีตแล้วนี่หว่า
แล้วแต่กูมี quest Daybreak อะ
กูว่ามันยิงแม่นจังวะ
เลทารอนอะ มี quest เลทารอนมาแต่ว่าไม่ให้
No way I can fit this.
ช่วยครั้งเดียวแล้วไปเลย แต่ว่า skill ที่ห้ามันไม่มีอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
อ๋อเออเออทำไมวะ
อืม community ใหม่มา
วันนี้เป็นไรวะกูโดนยิงกระบาลสอง รอบไปเนี่ย
Where should I put this?
ปกติจะ top form วันนี้ไม่ไม่เคยโดนยิง
แพลตฟอร์ม
ไปไป
ปกติไอ้เต้ก็โดนยิงไว้
บ้านก่อน
วันนี้กูโดนยิงเฉยเลย
อืม
ไม่ปออ่ะ
นู่นหาของให้เขาอยู่
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าไป
มึงไม่วาร์ปหรอกเพราะว่าฟาร์มอยู่ใกล้ๆเดินมาแล้วกันแต่อย่าเสือกไล่อ้วนมานะ
ไม่เป็นไรมีสูตรวาร์ปอยู่
แตก
ไอ้ปอมึงอะปากูเห็นมึงกำไว้ที่มืออะ
We're all getting a little too close for comfort round here.
อย่าง เหี้ยจริงๆนะ
กูกำลังเหม่ออยู่
เสียงมันไม่ดังหรอกเสียงมันไม่ดังหรอกไม่เหมือนมึงเนี่ยเอา Barrett มายิง
ไอ้เป้ถอดกระสุนออกอ่ะ
อ่ะเออเพราะว่ากูทำน็อตไง
อ๋อ
อ่า
กูว่าทำไมถึงมัน
น็อตน้อย พอว่างล่ะอ่ะ ไปแบกไปดิ
เออ
<laughs>
ยืนอยู่
ไอ้เวนจริง
So tired.
กูละ
ให้คนบ้านมึงยิงเลย
อืมกูละเบื่อไอ้ ปอจริงไอ้ส้นตีน
I should reload.
กูก็เบื่อมึงเหมือนกันอะ
ไอ้เหี้ย
ตอนมึง ถล่มบ้านกูอะโคตรรำคาญเลย
<laughs> โดยไอ้เต้โดยปอคืน
เหี้ย โดนซะมั่งไอ้สัส
<laughs>
โดนซะมั่งจะได้รู้ เออนั่นแหละทุบอะไรรถคันนั้นน่ะเออ
อืออืม ล้มไปเลย
ซ่อมให้กูด้วยไอ้สัตว์ ซ่อมให้กูด้วยไอ้สัตว์
เรียบร้อย
ซ่อมเลยมึงไปซ่อมเลย
เออได้ตังค์ด้วย
เนี่ยมึงไปซ่อมเลยรถกูพังแล้วเนี่ยไป
ไม่มีอะดิไม่มีที่ซ่อม
ไปดิ ครับดิก็ครับดิดูดิดูดิ
โอ้โห
ครับได้ที่ไหน
อย่าอย่ามาอย่ามามันครับได้มึงไปครับเออ
ไอ้ปอ บ้านมึงอะครับ ปอปอ
เอากูสง
ดิ
ปอหมื่นน็อตอะใครก็รู้จัก
สงสงสารเด็ก
เออ น็อต
Hey.
สารเด็กไว้
มีเยอะอะ
<laughs>